ลิตเนาะ
เอ้า ไปเอาผักบักม่อนมาให้ยัง เออ ผักมันเย็น
มีบาร์บีคิวด้วยเหรอ
อย่า น้ำจิ้ม
มุ้ยเปิดพิซซ่าเนี่ยมุ้ย
หลายตัวกูไปล้อลมมันเนาะ เท่าไหร่เนี่ย 50,000
เน่ๆ
มีกู
ปลาพิซซ่าคือเลิศแท้ สองกล่องเลยเต๋
เลิศ
ปิดวงบ่ได้มาฟิล์มเอ้ย ปิดวงอัน พวกพี่อันมีงาน
นี่
ไปเอาน้ำก่อน
แม่ไปเอาน้ำมัน
ปาร์ตี้ริมโขงค่ะ นู่นฝั่งไทย แสบท้องกินอันปิ้งจีน
บอกกับเจ้าไวๆ นี่เด้อ
เขาก็ซื้อมาน้อยแท้
ซื้อหยัง
ของกิน
เล็กๆ นี่มึงงออย่างแบบนี้ป่ะ เอามาตก
พิซซ่าค่ะทุกคน
ก็ยี่สิบวัน
ไปอยู่ไหนมึงวะ ไปนั่นแหละ
มวยบีบซอสให้นะเนี่ย บีบซอสให้นะเนี่ย
ไปยัง
บีบซอส
โอเคเหรอ
เออ
ที่กินดีๆ ไม่กิน
แม่แขกสวัสดีครับ
แซ่บบ่
แซ่บ แม่กินดีๆ ลูกไม่จำไง
แต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บาร์บีคิวอะ
พิซซ่าครับ
นี่ ขวาง นี่นะ
สวัสดีครับ ยังไงแม่
เบะเน่กินบ่ กินอะไร อย่ามืองม กินอะไร ใส่เกี๊ยวบ่ ใส่บ่ ใส่ซอสบ่
ฝั่งไทยนะครับ ข้างหลังฝั่งไทย ที่เชียงใหม่ หนองคาย
เนี่ย เอาโทรศัพท์ไปแม่มีไปไว้ก่อน ได้นะ เมื่อมึงเห็นโต๊ะของมันมันง่าย
วางโทรศัพท์ก่อนลูก
อันนี้ มึงเห็นโต๊ะของมันมันตีแล้วมึงฆ่าหัวมันเลยได้มีได้กูบอกมึงไว้ก่อน
ลองกินพิซซ่า มาเถอะอีพวกนั้นนะ
อีเหมียวแบบจะใส่
อยู่หน้าทาง
อ่ะ
ว่าได้ยางมาสองคน อืมก็แพ้เลย
ถ้ามันร้อนๆมันจะอร่อยมากเลยนะพิซซ่า แป้งบาง
เขาไปรออยู่เด้อ ได้ละ อันนี้กับคอมพานีไหนแซ่บกว่า
ฮะ
อันนี้กับคอมพานีไหนแซ่บกว่า
คนละแบบอ่ะ เจ้าเนี่ยก็แซ่บ
อันนี้คนไทยมาขายได้
กล้องเท่าไหร่เนี่ย
แต่กับ10,000
แม่มากินเร็ว
คิดอะไรโอ้
น้อง
เอา ได้ตังแดงตั้งบาท
เอา
เอามาแล้วมาแล้วแคมปิ้ง
โอ้
ไอ้ติ๊กเสียตายแล้ว
เออไปได้แซมกันเนาะ
ปาดเอาตะ
เอากดขึ้นยังประมาณกัน
เฮ้ย เมื่อนอน เมื่อนอน ดึกแล้ว บายบาย
ว้า
มันขอกินนะ
โอ้ เขาไปเอาเป๊ปซี่เมื่อกี้เนี่ย
เอาน่ะ เราหยอด
มันเอาแม่มัน
เอาเลยเขากินแบบนั้นบาร์บีคิวตอนยอมอะไร
ได้กินแล้วบอกลูกนะ อะไรเนี่ย
เอาที่กดอ่ะ
นี่อะไร
แบตเบิร์ดจังมา
คือบนตรงไหน
บัวมาแล้ว อยู่ฮัน
ที่พิซซ่าครับ อยู่ฝั่งลาวนะครับวันนี้ <laughs>
เกี่ยวเบิด
ลำโพง เบาๆเปิดเพลงช้าๆจิบโอ้
อืมเลิศ
เนาะ บรรยากาศมันได้มาก
น้ำใส่แป้งพิซซ่า
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่เห็น
ฮะ
ปิ้งเป็นปิ้งธรรมดา
ปิ้งอะไรนะ
พี่เอ็นปิ้งนม
พวงนม
ถ้าเอ็นผสมเนื้อนะ
ปิ้งเอ็นไก่เอ็นหยัง
มีเนื้อไหม
มี
อันไหนเนื้อ
นี่แหละ
หมดทั้งหมดเลยบ่
แต่นมมันเป็นนมหมู
อันไหนหมู
เดี๋ยว
มุ้ยเอาน้ำราดมา
อันนี้คือหอย
เปิดไหนใครนะใครนะ
หอยอะไรอ่ะ
หอยนะ
หอยน้าหอยโข่ง
ลูกจะเรียนออกเนาะเดี๋ยวลูกเด้อ
อร่อยนะ
เดี๋ยว
กินได้หมดเลยไหมเนี่ยตัวนี้
แค่ไปกินดีนะ
กินแค่นี้ใช่ไหม
อืม ใช่ไม่ถูกมันจำได้
ใส่จ้ำเจียวได้ไหม
ดีจ้านะอันนั้นก็แจกกันเลย
อืม
นี่นะ
อืม
มุ้ยจิ้มมันยักอันนะ หอยโข่งนะคะวันนี้แม่คมคำครับสวัสดีครับ
จำเจ้าอย่างเจ้านี่บ่
แจวซีฟู้ด
อันนี้เจ้ามันเอง
บอพุ่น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 เอาอันพุ่นเอาอันพุ่น
อืมอร่อย
อร่อยบ่
อืม
แซ่บ
บ่พอ
อืม แซ่บแซ่บอันนี้แก้วเนี่ยแซ่บ
เขาบอกกันแล้ว กูสิไปขี่จอดรถฟ้านั่นก่อน แล้วกูสินั่ง มันเป็นยังไง จอดรถหน้าบ้านนั่นก่อน
ไปใครอีกอ่ะ
แม่จอดรถนี่เด็กหน้าบ้าน เมื่อไรจะลืมบอก
รถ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 
ไปเด้อ
หน้าบ้านเอเอ
บั้งไฟพญานาคไม่ขึ้นใช่ไหมแถวนี้
ไม่น่าจะขึ้น มันตื้น
เอออยู่นี่ไรได้เด้เนาะไม่ใช่หรอ
ที่แคมป์ของไง สวัสดีครับ
โนเลี้ยง
จริงเหรอ
ครูเอเลี้ยงค่ะวันนี้
อืม
เด็กแล้วกับบ่ไก่
เจ้าฮันนี่ยังแซ่บเจ้าฮันกูปิ้งกุ้งนี่ยังแซ่บ
เอาใหม่พูดใหม่
น้ำจิ้มหนาฮันปิ้งกุ้งนี่นะตั้งแซ่บ
เออ
ซีฟู้ด
แซ่บ
ฉันถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามว่า
เธออยู่เนี่ยเธอเคยเห็นพญานาคบ้างไหม
อืม
เคยไหม
บ่เคย
เห็นแต่ว่า
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยเห็นแต่เขาพูด
จริงบ้านก็อยู่นี่แหละแคมของเนี่ยอันนี้มันเป็น
นี่บ้านเขาอยู่นี่
แม่นบ้านเก่าเป็นยัง
บ้านเก่านี่ที่ว่าเอเอเฮ็ดตึกอยู่นี่เฮ็ดสร้างกันไหม
แต่ก็ไม่เคยเห็นใช่ไหม
อืมบ่เคย
ได้ยินแต่ก็จะเว้าแต่บ่เคยเห็น
อ๋อ
แต่เราก็อยู่แคมป์คือกัน แคมป์น้ำเรือนอยู่บ้านเรา บ่ พญานาคนั้นเป็นความเชื่อ
ไฟขึ้นน่ะมีไหมเห็นไหม
เคยเห็นบ่ลูกไฟขึ้นบ่
บ่
บ่เคยคือกัน
เคยเห็นอย่างไฟนะ
เชื่อเรื่องพญานาค
กลับวันที่28ครับ
พวกเธออาจจะไม่เชื่อหรือเปล่า
เอาบ่เห็นบ่มีหยัง
มันบ่เห็น
มันอยู่นี่ปกติบ่มีหยัง
แต่พยายามจะเชื่อได้ในตอนนั้นตอนยังน้อยนะตอนเด็กๆนะแต่มันบ่เห็นเด้เห็นแต่แบบว่าก็จะว่าเป็นนั่นฮอยเกล็ดพญานาค
อ๋อ เคยเห็นบ้างไหมเคยเห็นไหม
เออ อันแบบเป็นฮอยอันบ่ฮู้ว่าเจ้าเฮ็ดเองหรือว่าฮอยได้กับบ่ฮู้
อ๋อ
แบบตอนนั้นพญานาคมาแฮงนี่นะแล้วก็เจ้าแบบ
แล้วถามก่อนว่ามีดราม่าว่า ลูกไฟขึ้นอยู่ฝั่งลาวตอนออกพรรษา ประเทศลาวจูดบ่
ไม่เด้อเพราะฉันเคยไปดูอยู่ ฉันเคยไปดูอยู่
เพราะว่าอันนี้อธิบายได้ว่าบ่แมน
ค่ะบ่แมนค่ะ
บ่แมนเพราะว่าคนลาวกับมานั่งเบิ่งคือกัน
คนใดก็บ่แมนค่ะ
บ่แมน มันบ่แมนอยู่แล้ว เพราะว่าคนลาวเขาก็มานั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคคือกัน
ขึ้นต่อหน้าฉันเลย
อืม
ไปนั่งอยู่ดู
เขาก็เรียกเขาก็มันก็ขึ้นอยู่กลางน้ำโขงอะเนาะ
เป็นบันไดลงไปฉันก็นั่งดูคนดูเต็มเลยขึ้น
ขึ้นนี่ก็ขึ้นนี่หันไปก่อน
มาต่อหน้าเนี่ย
อัศจรรย์เนาะว่าไหม Amazing เนาะว่าไหมเนาะมันพูดแล้วก็ขนลุกเนาะ
อย่า ใช่ไหมหนาวเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เอาจริง
แต่มันเป็นเรื่องจริงนะมันก็มันขึ้นต่อหน้าเราอ่ะ เราก็เห็นจริงๆอ่ะใครจะมาดำลงไปวัด
ๆ เนาะมัน โอ้ยมันพิสูจน์บ่ได้ดอก
แต่น้ำโขงนี่เคยเล่นนะ
เอาปุ๊ลงน้ำ
ไปเล่นอยู่สังคม
ข่อยบ่กล้าเล่น
อืม
เจ้าเชื่อบ่
เล่นตลอดตอนนั้นแม่ถึก
คนอื่นตลอด
เคยถึกด่าตลอด
เชื่อบ่ข่อยบ่กล้าเล่น
เล่นเล่นน้ำของตลอดไม่ดีดำ
อืม
ค่อยกันเล่น
แต่ก่อน
ไปเล่นอยู่สังคมมันจะเป็นเนินทราย
แม่
นั่งเรือไปตรงกลางแล้วก็เล่น
เชื่อไหมฉันเห็นน้ำโขงที่มาเนี่ย ที่แบบสูงสุดตรงเนี้ย
เธอเชื่อไหมว่า ฉันลงเรือไปเล่นอ่ะ ลงเรือไปเล่นใช่ไหมลงเรือไปเล่นอยู่เกาะตรงกลางอ่ะ แล้วก็เล่นน้ำเล่นน้ำกัน แล้วก็หลานของคนที่พาฉันไปเล่นอ่ะ มันเดิน
อืม
ความที่ฉันนั่งบนเรือความที่คิดอีดอกตรงนี้ต้องลึกมากเลยเข้าใจไหม
อืม
มันเดินตามเรือมาค่ะ น้ำอยู่แค่เนี้ย
เดินข้ามได้
เออเดินข้ามมาถึงเกาะกลาง น้ำอยู่แค่นี้
เรือลำเลิก
เออ แต่ฝั่งลึกก็คือถัดไปจากเนินทรายนั้นก็เป็นฝั่งลาวใช่ไหมล่ะก็จะเป็นช่วงลึก แต่ช่วงที่เล่นอ่ะคือตื้นหมดเลย น้ำอยู่แค่เนี้ย
แม่แต่น้ำหนูอยู่แค่เนี้ย
แม่น้ำมันคนละน้ำ
อ๋อ
มาเถอะมาเถอะเฮ็ดอย่าง
ยิ้มแล้วนี่นะ
นั่นใช่ไหมเดินอยู่ใช่ไหม
ไปไหมสบายดีเวียงจันทน์ไหม
มาเถอะ
แม่สบายดีเวียงจันทน์อีกไหมแม่
ไม่ไม่ครับ ใช่ไหมน่ะไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
แม่นอาจารย์มาหั่น
บ่แม่นย่างมานี่บ่แม่นเด้ มุ้ยจิ้มจิ้มอันจิ้มหอยเขาเนี่ย
อ๋อดินเนอร์บ้านใส่เครม
มาเถอะมาเถอะ
อีเมียไปใส่ปะอีเมียไปใส่
นั่งข้างหน้า
ไม่หมดไม่หมด
เป็นไงล่ะ
อืม
วันนี้อากาศดี
อากาศดีอากาศดี
นั่งนู่นเก้าอี้อยู่ข้างหลังสุดถ้าให้กูนั่งไงอะหลังกูจะหงายเป็นน้ำโขงอะเนี่ย
ปาไม่ทันแล้วเอาไปเจ๊
ฉันกำลังสัมภาษณ์ไอ้พวกนี้อยู่
เจ๊ที่ซื้ออยู่กอง
เคยเห็นอันนี้ไหม
กระเป๋าอยู่กองกระเป๋า อยู่ในกระเป๋า
แต่ว่าบั้งไฟข่อยบ่เคยมานั่งเบิ่งอีหลี
บรรยากาศดีเวอร์เอามารถ
แต่ว่าฉันอยู่รู้ที่วางงานมันว่างก็เลยทำไปอยากกินก็เลยขึ้นประมาณอยู่สี่ลูก
ข่อยบ่เคยเห็นอีหลีเพราะว่า
มาช้าไง
ข่อยบ่เคยมานั่งเบิ่งเลย
แล้วขึ้นทีก็โหทีขึ้นทีก็โหที
ตู้ไปน้ำพูดไปพวกนี้อ่ะ
แต่ว่าช่วงนั้นสาวน้อยงานหน่อยเนาะมานี่แล้วช่วงเฮือ
อุ้ยพิซซ่าอร่อยไหม
งานบุญแข่งเรืออยู่นี่ม่วนม่วนแม่ จุดพลุเต็มทางได้แล้วว่าลอยกระทงพร้อมซุมนี่ก็มาขายกระทงว่าซั่น
ไม่หยัง
อุ้ยกินอะไรเบิร์ด
ตอนนั้นอีมียังเป็นอัน
เอาน้ำก้อน
ตอนนั้นอีมียังใส่ซ้ายยีบอยู่มั้ง
เอาไปเย็น
เอา
อะไร
น้ำแข็ง
น้ำก้อน
อิหยังก็บ่แม่นเขาเอื้อนอิหยังก็อิหยังก็บ่แม่นบ่แม่นอัน
มีซอสให้
บ่อันหมวกอันแหมเออฮิญาบ
โอ้แม่บังไฟ
โอ้ย
จิ้มหอยบ่เห็นนี่นะ
ได้บ่
เอาไว้ก่อนเอาไม้จิ้มก่อนไปแล้วกับ
อุ้ยแป้งมันแซ่บอยู่เลย
อืม
แป้งอร่อยอยู่เนาะ
อืมอืม
ชอบกินแป้งแบบนี้
แป้งแซ่บ
เออเขาไปรอบักโดนหนึ่ง
อันบีบซอสใส่พิซซ่าหน่อยเฮาเนี่ยเออ เอามะเขือเทศก็ได้
บ่มี
เอาเออเอาใส่ไปเลย
หนึ่งสองหาแน่หาแน่
บ่หันค่ะ
ไอ้เป่าถ่ายรูปเดี๋ยว
ตอนนี้กูอยากแห้งเยอะ
อันบีบซอสใส่
อุ้ยเป็นดูนี่ได้นี่บังเดี๋ยวเขาโป้ยเนี่ย
ขอบใจเด้อเอื้อยสาว
ถ้ามันยับไปสินั่งลงหลุมนี่
เดี๋ยวค่อยกับนางลงคือกันบ่
กะสินั่งลงหลุม
อ่ะเมื่อกี้จะถามเธอสองคนแล้วจะถามหล่อนสองคนบ้าง
ว่า
เคยเห็นพญานาคไหม
โอ้อีเหมียวแมนบ่ให้มาลิ้นน้ำของ
บ่มีไผให้ลิ้น
มีต้องค่อยนี่ได้ลิ้นนะ
ป้าโทษนะอีมุ้ยบ่มียิ้มเลย
เอ้า
มัว
แล้วเธอเชื่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เชื่อแต่ไม่เคยเห็น
ไม่เชื่อค่ะ
เชื่ออยู่แต่ไม่เคยเห็น
หรออเมล่ะ
ไม่คนละคนลุก
บ่เชื่อนะ
เป็นอะไรหนาว
<laughs> นี่หอปู่อยู่
เมบอกว่าเมบ่เชื่อ เพราะบ่เคยเห็น
หอปู่อยู่นี่หอปู่ เนี่ย
เชื่อจังใดเชื่อว่ามีว่ะสิว่ะ
อืม
แม่น
ปู่ประจำบ้านอ่ะหอใหญ่อยู่นี่
อืม
แต่เราเชื่อว่ามี เพราะซั้นเขาเจ้าบ่เล่าขานกันมาแบบเป็นจริงเป็นจัง
แมนนี่ก็เสื้อเพื่อน
เอา
เป็นรูปปงรูปปั้นดอก
อ๋อ สบาย
มันใส่ซอสกัน
ก็ไม่รู้แม่น้ำโขงมาจากไหน
อืมไม่รู้
ไปจีน
ฮะ
ไปจีน
นี่หาดีมัน
บอแมน
อ๋อกับแม่น้ำโขงมา
บอแมน
เป็นงามๆเด้อค่ะอยาก
มาจากไหน
ไม่ได้ไหนอ่ะ
ออกมางาม
ทิเบต
เบ็ดได้เหรอ
จุดเริ่มต้นของน้ำโขงทิเบต
เอาทิเบตบ่แม่นอยู่จีนบ่ล่ะ
ทิเบตอยู่เหนือสุดของจีนนู่น
อืม
ประเทศทิเบต
เฮ้ย
เอ้า โอ้กล้องล็อกว่ะ
กินไหม ข้าวร้อนๆนะร้อนๆอ่ะอร่อยอ่ะ
อืม
แป้งมันนี่ บ่แพงเลยมีแต่แสนชิดหนึ่ง เนาะ
เมื่อกี้ลุงกับป้าเนี่ย
แต่มันเป็นแป้งสดอีกบ่แพงเด้อ
เมื่อกี้ลุงเรียนกับป้าหมูแล้วหันจอดไว้ไง
ฮะทำสด
เขาทำสดเนาะ
นี่มาหมักแป้งสำเร็จรูปนะมันจะอร่อย
อันนี้เขาทำสดไงเราเห็นอยู่
ใช่
ไหนเต้นบาโซไปดูหน่อย
โห
สอนให้ดูหน่อย
โหโหโหพูดเด้อ
ฮึบ
เฮ้ย จังหวะเตะ
ฮึบ
อ้าว
ก็ผิดแล้วอะ
บ่มีอันนั้นมันมีบัตรสลบหลายอัน
บอไม่ต้องมือแบบ
อันนี้ก็มีนี่สิ
เจ๊
อืม
สองสามสี่แล้วกลับไปเออ
ไปบ้าน
ต้องเปิดเพลงไงบ่มีดนตรีมันบ่สามารถเต้นได้
ไปบ้านเด้อ เออเรื่องโหมา
ทึม
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ได้อยากจะนึกก่อน
อันนั้นมันสามช่า
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
มาเปิดเพลงเลย เปิดเพลงให้ฟัง
มันมีท่าเดียวคือท่านี้ถูกไหม
สอง
มาว่ามันมีมาอย่างอีก
มันมีหลายจังหวะ
ตึงตึงตึงมันมีอีกมีหลาย
อ๋อก็เห็นมีเขาเต้นอยู่ท่าเดียวท่าเดียวไง
ตะลึงตะลึงตะลึง โปลงโปลงโปลง
ฮะ
ก็เห็นแค่นี้
โปงชึงชึงชึงโปชึงชึงชึง
สาวเสียขวางบาบาสลบหน่อย
อืม
เต่าเสียงขวงมันมีบัสลบหลายบัสลบอยู่เด้อล่ะ
อ๋อ
สลบไปเลยนะ
เอ้ยอี
โมแมนเกิดป้า ป้ากับลุงมาแล้วอยู่ไม่ได้ขี่กันไป
พ่อกับแม่เลาบ่
อืม
ไอ้น้ำแห้งหวานนะ
อาย
อืม
อายตลอดแท้
ใช่ล่ะ เต้นแหน่ฮึบ
มันไม่เห็น
ฮึบ
เดี๋ยวมันต้องจับจังหวะเขาก่อน
จีนบอ
ซดกับเบิดว่ะ
เอาฟัง
อืม
เอา
เออ
ครับ
ลุง
ครับ
ไปละ คือบอลเนี่ย
ครับ
แล้วก็ แล้วก็หมุน มุ้ยมึงมาเต้นดูกูเห็นบ่เป็นนะ
แม่อีมุ้ย
แม่กู
บ่ต้องไปงานแต่งสีหูเลยเขาเต้นแบบไหนเนาะ
แต่กูยัง
เต้นบ่เป็นด้วยกัน
กูพยายามไปเต้นของเขากูเต้นบ่ถือจังหวะฮะ
บ่มันต้องแบบดนตรีเขาเล่นนะมันต้องเข้าแบบ
อ๋อ
นี่ มันบ่มีดอกเนาะช่วงนี้เนาะสิพาเขาจะไปเบิ่ง
บ่มีเหรอลอง
อืม
ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าดองไงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
แต่ว่ามันก็ร้อนๆมีอยู่บางงาน
ดองค่อย
ฮะ
ตัวอยู่ไหนจ้ะหนู
ใส่
แม่
บ่แม่นโรงแรมที่นั่นน่ะ
ซีฟู้ดบ่แซ่บเลย
ฝั่งลาวแล้วนั่นน่ะ ฝั่งลาวไปช่วงโค้งไง
ฝั่งลาว
ไปช่วงโค้ง ช่วงโค้งของน้ำ
เขาก็ไกลไปอยู่ดิ
มันเป็นช่วงโค้งไงคะลูก เมื่อวานเราก็ขับผ่าน มันมาแล้วก็ขับผ่านดิ เปาตอนขับผ่านบางพื้นที่มันเหมือนฮ่องกงนะ ถนนบางเส้นนะ
ไปแล้วที่ไหน สามเหลี่ยมทองคำน่ะข้ามไปนะคือดิสนีย์เลย
ฮะ
อยู่นี่มีสวน
แล้วกลับแล้ว
มันไม่มี เขาเลี้ยงจุงแล้ว
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่นานหรอก
นี่เปิดใหม่
เดี๋ยวจีนก็มาจากการ อยู่นี่มีนี่ไหม
บึงเท่าหลวง
สวนน้ำมีไหม
เจ้าเชื่อบ่ว่าเจ้าเชื่อว่าถ้ามีสวนสนุกแห่งแรกเนี่ยรับรองเลย คนลาวลุม
แบบดิสนีย์อย่างเงี้ย
บ่มีบ่มีดอกแบบนั้น แบบสวนสยามก็บ่มีแบบดรีมเวิลด์ก็บ่มี
เฮ้ย นี่เด้
อยู่นี่มีสวนสัตว์ไหม
เก็บเถอะนะ
เออสวนสัตว์มีบ่ถามตอน
มี
ถุงมันไหนถุงมันเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเห็น บ่มีอย่างละ
มี
มินิซู
บ่ในถุงมันมีอันกลางหมูอยู่แล้ว
มีเด้มีสวนสัตว์บ้านเกิด
มีกลางหมูถุงเบลเลอร์เมื่อกี้เนี้ย
มันย้ายมาอยู่บึงกัน อืมบ่ฮู้อ่ะ
บ้านมึงยังบ่ฮู้ว่ามี
ขนาดอยู่บ้านอยู่ริมสัน
อ่า
บ่ฮู้ อยู่บนใด
มันตั้งอยู่บนโต๊ะเมื่อกี้เนี่ยกากหมูอะ
มันแต่อันนี้แหละข้ามบักวันเกินไป
คุณนะมันนั้นมันบ่เอิ้นลิงสันบอกได้
ที่มากิน บ้านลิงตันจ้ากูไปมาเลยจ้า
มันห้ามไปแล้วแม่บ่แม่นลิงสัน
ไหนหมิวมาดูดิ
ข้ามมาเมื่อคืน
อร่อยอยู่
เห็นอยู่ในไทยก็มีนะ
อร่อย
ไม่อยากดูเฉย
ไม่แต่ว่าในไทยไม่เป็นแบบนี้
ไทยมันอร่อยกว่านี้ อันนี้มัน
ลูกกินบ่เบิด
น่าจะ ทำไม่นาน
มันผัดหมี่แห้ง
ลูกไปกินบ่เบิด
กินเลย
มันผัดหมี่แห้ง
นี่เอาบอก
ก็ไม่ซื้อเมื่อกี้ก็บอกให้ซื้ออยากกินอะไรก็บอก เนี่ยยังกินพอเปล่า
แม่ผู้บ่าวมาแล้วแม่
เอิญ
แม่ผู้บ่าวมาแล้ว
ไอ้คือสมุนสอุยคักแท้
หน้าตาไม่ได้ใส่ไปตอน
ผู้บ่าวฝรั่ง
เนาะรสชาติมันบ่ถึงเนาะ
อืม
เด้อมาเด้อมากินข้าวเฮาเด้อมาเด้อ
อีดอีด
ดินดินเนอร์
ไรอีดไร
ดินเนอร์ ดินเนอร์เด้อพอยบ่าวเด้อ ดินเนอร์
ยังบ่อยู่บ้านแล้วมีแต่คน
พอกินหรือเปล่าของกินอ่ะ
มาแล้วกดเอิ้นเอาผัวฝรั่งมาได้ผัวฝรั่งมื้อนี้ ไปวัดมาไปบวชไปขอพรมาสิบ่ได้อยู่บ่
พอกินอยู่บอก
มันไปด้วยหนีวนไปวนมา
No I not I'm not down drink บ่มีแนว drink ตอนนี้
กูก็จะมาคนนั้น
ตอนนี้แบบ
ก็จะต้องไป
No drink บ่มีแนว drink น้องตอนนี้บ่มีแนว drink อาย
ไอ้บ่มีแนวดิ้งเลย
บ่มีแนว drink เบียร์ดอนเบียร์ มีแต่น้ำล้าน้ำล้าเดียบิงดิ้ง water ลา
วอเตอร์วอเตอร์ละนะ
water ลาละ
อยู่ไทยเด้ มีคน มีคนลาไปอ่านน้ำเปล่านะ
ได้ดอก สำบายดีค่ะ
มอนไซอ่ะ เอามา
แม่เลขคุณแม่อะไร แม่เลขอะไร
เป็นว่าไม่เห็นของลูก4664
คือ
มาเอาของ
คือเท่าไหร่
ฮะ
5,000 กีบ
เออแม่มีแม่อยู่บ้านเนี่ยบ่ได้เอามาป่ะ
บ่บอกม่อนบอกดู
เล้งจุงอีกแล้วจ้า
ทูบคอยจ้ะ
ม่อนไผ่นางนี่
เดี๋ยวเอโบยูไปทัน
ทุกเอเนี่ย
เออแล้วไปทันดีแล้วไปทันดีก็ว่าอยู่
นั่นดีไผ่มันจะมาหมก เลิศ เลิศอยู่ผู้เดียว